สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงนะคะ เรื่องราวความรักนะคะ แล้วก็เรื่องราวทั่วไปเกี่ยวกับชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ก็ไม่ว่าคุณจะเกิดเป็นวันพุธกลางวันหรือว่าวันพุธกลางคืน ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตนะจ๊ะ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะ เลขศาสตร์คือเลข4นะคะ เป็นเหมือนกับว่าเทพแห่งการสื่อสาร หรือว่าการใช้คำพูดวาจาในการค้าขาย หรือว่าพูดคุย หรือว่าจะมีท่าทีคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว ฉลาด หลักแหลม ในเรื่องของการที่เป็นคนที่ใช้วาจาในการพูดนะคะ เป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดู แล้วก็มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่รักใคร่ชื่นชม ต่อบุคคลอื่นที่ได้พบเห็นนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ แล้วก็รู้จักใช้คำพูดคำจาเข้ากับ บุคคลอื่นได้ด้วยนะ รู้จักพูดโน้มน้าวจิตใจบุคคลอื่นได้ มีไหวพริบปฏิภาณนะคะในการสื่อสารแล้วก็ในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีวาทศิลป์คารมเป็นเลิศนะคะ ก็ในกลุ่มของคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะคะ หรือว่าไพ่เทพพระพุธนะคะ จะหมายถึงในเรื่องของคนที่เกิดในวันพุธส่วนมากจะใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี มีชีวิตมีชีวา รักในการท่องเที่ยวนะคะ ชอบเที่ยวชอบผจญภัยเรียนรู้โลกกว้างนะคะ แสดงถึงความเป็นตัวตนเองนะคะ ในช่วงของเวลาที่มันเหมือนกับคนที่เกิดในวันพุธมักที่จะแสวงหาในเรื่องของวิถีแนวทางชีวิตไม่ยึดติดกับวัตถุต่างๆ หรือว่าไม่ยึดติดกับระเบียบแบบแผนหรือว่ากฎเกณฑ์ชีวิตใดๆ บางครั้งก็ดูเหมือน คนที่เกิดในวันพุธอาจจะรู้สึกว่าเกลียดค้านนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตอย่างไร้แก่นสารนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แปลกใหม่อยู่เสมอ นะคะ เวลาที่จะแสดงความรู้ความสามารถเนี่ยนะคะ มักจะ โอ้อวดนะคะ ความรู้ความสามารถต่อสายตา บุคคลอื่นได้นะคะ ลักษณะบุคลิกของคนที่เกิดในวันพุธ นะคะ โดยรวมแล้วรูปร่างหน้าตานะคะ จะมีลักษณะผอมสูงบอบบาง ริมฝีปากเรียวงามนะคะ จมูกโด่งคมสันนะคะ ผิวขาวมือยาว ขายาวตาดำเล็กนะคะ แล้วก็สดใสเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา ชอบคบหาสมาคมกับทุกเพศทุกวัย มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีจิตใจไม่โลเลนะคะ แต่ว่า อาจจะมีอารมณ์แปรปรวนบ้างนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ขี้สงสารนะคะ เชื่อคนง่าย ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาด มักจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หาความแน่นอนไม่ได้นะคะ แต่ว่า เป็นคนที่มีสติปัญญาดีฉลาดหลักแหลมชอบศึกษาชอบค้นคว้านะคะเป็นคนที่มีเหตุผลขี้สงสัยใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ช่างวิพากษ์วิจารณ์นะคะใช้สัมบัติสำนวนหรือว่ามีพรสว่างในเรื่องของการที่ใช้ วิญญาณแห่งนักปราชญ์นะคะคือเป็นคนที่ใช้คำพูดได้เฉียบขาดเฉียบคมนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยส่วนมากคนที่เกิดในวันพุธเนาะจะมีในเรื่องของคำพูดแล้วก็วาทศิลป์ในการติดต่อพูดคุยประสานงาน ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์อาชีพที่ดีก็ จะเหมาะสมสำหรับคนที่เกิดในวันพุธคือวิทยากรนักวิจารณ์นักคิดนักเขียนนักโฆษกนะคะนักพูดนักการตลาดนักร้องนักแสดงพิธีกรต่างๆงานโฆษกงานโฆษณานักประชาสัมพันธ์นักสื่อสารมวลชนนะคะทุกแขนงเลย แล้วก็ในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีนิสัยใจอ่อนนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องคนรอบข้างทำให้เป็นคนที่ไม่สนใจในเรื่องของการที่เก็บเงินเท่าไหร่นะคะใช้จ่ายคือแบบหมดไปกับคนอื่นเยอะนะคะตนเองไม่ค่อยเก็บเงินหรอกนะคะแล้วก็เป็นคนที่หาเงินคล่องใช้เงินเก่งนะคะทำมาหากินเก่งรู้จักขวนขวายนะคะอาชีพการงานหมุนเงินนะคะเก่งด้วยในเรื่องของความรักนะคะเรามาเน้นในเรื่องของความรักของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยนะคะเป็นคนที่ถ้าเป็นคนโสดนะเป็นคนพูดเก่งคุยเก่งมีมนุษยสัมพันธ์ดีบุคลิก น่ารักน่าเอ็นดูเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนที่เปิดเผยนะคะจึงเป็นคนที่มักจะ ให้ บุคคลอื่นเนี่ยมักจะสนใจนะคะรักใคร่แล้วก็ เป็นคนที่มีความคิดในเรื่องของคู่ครองคนรักที่แบบ คิดในเรื่องของพื้นฐานของอารมณ์ไม่มั่นคงนะคะเป็นคนโลเลเนี่ยเลือกมากเลือกเยอะนะคะแล้วก็ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองมักที่จะเลือกคู่ครองคนรักที่แบบบางครั้งอาจจะสับสนด้วยก็ได้ว่าเอ้ยคนนี้อ่ะทั้งๆที่แบบรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนดีนะคุยกันก็ถูกคอถูกใจกันดีแต่เหมือนกับว่าเลือกเยอะนะคะก็คิดว่าไม่ใช่คู่แท้ของตัวเองนะคะก็เลยเหมือนกับว่าทำให้คนที่เกิดในวันพุธนะคะเลือกคู่ครองช้าหรือว่าตัดสินใจที่จะแต่งงานช้าด้วยก็ได้ในบางครั้งเนาะก็อาจจะใช้ชีวิตที่มันโสดมานานนะคะกว่าที่จะตัดสินใจเลือกเนื้อคู่คู่ครองคนรักก็เหมือนกับว่าใช้เวลานานนะคะหรือว่า เป็นคนที่มักจะใช้ชีวิตโสดนะคะส่วนมากเนาะนะคะแล้วก็บางคนบางท่านก็อาจจะมานั่งช้ำใจหรือว่าเสียใจว่าโอ้ไม่น่าที่จะเหมือนกับว่า แทนที่จะเลือกคนนั้นมาเป็นคู่ครองคนรักตั้งแต่แรกแล้วไม่น่าที่จะเสียเวลาไปคบไปคุยกับคนอื่นเลยอะไรประมาณนี้นะก็เลยเหมือนกับว่า จะทำให้ชาวที่คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยมานั่งเสียใจภายหลังนะคะ มานั่งคร่ำครวญใคร่ครวญนะคะ สำหรับปัญหาคนที่เกิดในวันพุธในเรื่องราวของความรักเนาะส่วนตัวของคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะมีพลังงานในเรื่องของ ดึงดูดความรักที่ดีเป็นคนที่โรแมนติกนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะส่วนมากจะเจอความรักที่แบบไม่จริงใจแล้วก็สวมหน้ากากใส่นะคะเป็นเหมือนกับว่า ไม่ชัดเจนหรือว่าอาจจะเป็นตัวคนที่เกิดในวันพุธเองเนี่ยนะคะไม่รู้ไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองน่ะแม้ว่าจะมีคนผ่านเข้ามาให้คบให้คุยเยอะแต่เหมือนกับว่ายังไม่แน่ใจไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองก็ยังมีการที่แบบว่าคบคุยกันไปแล้วก็ไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะสำหรับคนโสดเนาะYou deserve love นะคะบางคนบางท่านก็เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะได้เจอคนรักที่ดีนะคะ ในส่วนของไพ่แนะนำของคนที่เกิดในวันพุธเนาะ cheer up ขอให้คุณอะถ้าแบบว่าคุณมั่นใจ ว่าคุณเจอคนที่ดีคนที่ใช่ขอให้คุณลุกขึ้นนะคะ ค้นหา หรือว่าเรียนรู้นะคะ คบหาดูใจกับคนคนนั้นนะคะเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆเนาะนะคะ Go with the flow นะคะขอให้ช่วงเวลาเนี่ย หรือว่าเหตุการณ์ที่มันผ่านมาอดีตไม่ว่าคุณจะพบเจอความรักรูปแบบไหนนะคะขอให้มันปล่อยผ่านเลยไปนะคะไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจหรือว่าไม่ต้องไปคร่ำครวญ ถึงเหตุการณ์อดีตที่มันผ่านมาแล้วนะคะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ New beginning นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะคนโสดหรือว่าพลังงานของคนที่อกหักผิดหวังล้มเหลวมากับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือว่าต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะคุณก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ยิปซีนะคะว่า พลังงานเรื่องราวความรักของคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาทำไมคุณถึงยังโสดอยู่นะคะทำไมคุณถึงยังไม่มีเนื้อคู่นะเรามาดูพลังงานของคนโสดนะคะว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมา ทำไมชีวิตคุณถึงยังโสดอยู่นะคะ ราชาถือดาบเนาะนะคะ Knight of Swords แล้วก็ 9 เหรียญ 3 ถ้วย The Wheel of Fortune 2 ดาบ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ พลังงานของคนโสดนะคะ ไม่ว่าจะโสดจากสถานะที่เคยแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวมาแล้ว หรือว่าโสดแบบโสดไม่มีใครเลย แต่ว่าอาจจะมีคนคบคนคุยบ้างในบางเวลานะคะ ในความรู้สึกของคนที่เกิดในวันพุธเนี่ย คุณนะคะอาจจะรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันแบบโสดนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าคุณสบายอกสบายใจนะคะ มีทั้งเงินทองใช้นะคะ มีทั้งความมั่นคงในชีวิต แต่คุณอาจจะเหมือนกับว่าไปโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ที่มันอิสระนะคะ อาจจะมีในเรื่องของ การที่ชอบในเรื่องของการคบหาสมาคมนะคะ เข้ากลุ่มสังคมของคุณนะคะ เฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สบาย โสดแล้วก็มีความสุขนะคะ โสดแล้วก็ใช้ชีวิตที่มันอิสระนะคะ ไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องราวของความรัก อาจจะ มุ่งประเด็นหรือว่ามุ่งเน้นไปในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่กับงานเงินนะคะ แล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคนที่เกิดในวันพุธ คนโสดเนี่ยปล่อยให้ระยะเวลาหรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา ไม่ได้ไปโฟกัสหรือว่าไม่ได้ไปขวนขวายหาเนื้อคู่หาคู่ครองคนรักเพื่อที่จะมาทำให้ตัวเอง วิตกกังวลคิดมากคิดเยอะแต่ในบางครั้งบางอารมณ์ในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ไป มีชีวิตนะคะ ไปกินไปเที่ยวไปดื่มกับเพื่อนๆเนี่ย แต่บางทีคุณก็รู้สึกเหงา บางทีคุณก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะ ว้าเหว่ในหัวใจ อาจจะอยากมีคนคบมีคนคุย อาจจะอยากมีคู่ครองคนรักที่แบบว่าเดินชวนกันไปกินไปเที่ยวไปดื่มนะคะ กัน2ต่อ2เนี่ยในบางครั้ง แต่พอมารู้สึกอีกทีนะคะ ตัวคุณอาจจะเหมือนกับว่า เอ๊ะ ไม่ดีกว่านะคะ ไปโฟกัสที่ในเรื่องของการเงินนะคะ ความมั่นคงในชีวิตเป็นหลักจะดีกว่านะ มันเหมือนกับว่าตัวคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยอาจจะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของคนโสดหรือว่าคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเนาะ อาจจะเคยผิดหวังนะคะ ผิดพลาดล้มเหลวมากับเรื่องราวชีวิตความรักนะคะ ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยมันรู้สึกว่าเพื่อมาเปรียบเทียบนะคะ ชีวิตโสดกับการที่แบบว่าชีวิตคู่ครองคนรักที่มันผิดหวังแล้วมันรู้สึกว่าโสดจะดีกว่าไหมนะคะ รู้สึกว่าสบายอกสบายใจดีนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย ผ่านชีวิตเรื่องราวเหตุการณ์นะคะ ความทุกข์ใจ ความเศร้าใจ ความวิตกกังวลใจ การที่มีคู่ครองคนรัก การที่มีครอบครัวแล้วมันไม่สุขสมหวัง ทำให้ตัวคุณเหมือนกับว่ารักชีวิตที่มันอิสระ รักชีวิตในการที่ว่าอยู่ในกลุ่มวงสังคมเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูงจะดีกว่า มีเพื่อนไปสังสรรค์ไปเฮฮาไปปาร์ตี้นะคะ ใช้ชีวิตที่มันมีความสุขนะคะกับเพื่อนบ้างนะคะแต่ความรักนะคะมันเหมือนกับว่ายังมีคนเก่าๆเนาะนะคะยังมีอารมณ์ที่แบบว่าคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆมาวนเวียนในสมองในความรู้สึกของคนที่เกิดในวันพุธอยู่นะคะบางทีอ่ะมันเหมือนกับว่าตัวคนที่เกิดในวันพุธที่โสดเพราะอะไรโสดเพราะว่าอยากจะกลับไปนะคะมองหาความสัมพันธ์เก่าๆกลับไปหาคนเก่าด้วยก็ได้หรือว่าอาจจะรอคอยคนเก่าๆให้วกวนนะคะ กลับมาหาคุณด้วยก็ได้บางคนบางท่านก็โสดเพราะว่ารอคนเก่า บางคนบางท่านก็โสดเพราะว่าใช้ชีวิตนะคะอยู่กับเพื่อนฝูงดีกว่านะคะบางคนบางท่านก็เหมือนกับว่ายังหวาดกลัวในเรื่องราวของความรักที่มันเหมือนกับว่าผิดพลาดล้มเหลวมาแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักนะคะก็โสดได้หลายกรณีนะคะ เรามาดูนะคะว่าอนาคตข้างหน้า ความรักของคนที่เกิดในวันพุธนะคะในช่วงของปลายปีนะคะช่วงเดือนธันวาคมนี้ คนที่เกิดในวันพุธนะคะคนโสดจะมีโอกาสที่จะพบเจอความรักนะในรูปแบบไหนจะมีคนเข้ามานะคะให้พบให้คุยให้พูดไหมนะคะเพราะว่าตัวคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยรู้สึกว่าปลงนะคะรู้สึกว่า รักชีวิตที่มันสงบอิสระนะหรือว่าบางคนบางท่านก็อาจจะหันไปพึ่งในเรื่องของธรรมะนะเข้าวัดฟังธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือว่ายัง ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนฝูงหรือว่ากลุ่มวงสังคมที่แบบว่ามีความสุขแล้วสงบแล้วเย็นแล้วนะคะเดวิลออกมาเนี่ยบางทีอ่ะคนที่เกิดในวันพุธก็คุณก็อาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะเป็นครอบครัวนะที่แบบว่าจริงจังเนี่ยนะแต่ว่า มันถึงเวลาแล้วแหละที่คนที่เกิดในวันพุธคนโสดนะคะจะต้องมีการนะคะเปลี่ยนนะคะลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะในใจลึกๆของคุณแล้วเนี่ยนะคะคุณไม่ได้คิดว่าคุณอยากจะโสดไปตลอดชีวิตนะคุณอยากจะมีความรักนะคะแต่ว่าความรักที่คุณต้องการคือความรักที่มันมั่นคงความรักที่มันซื่อสัตย์ต่อกันความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขแล้วก็สบายใจอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนกับว่าอยู่ในวัดหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกว่าเย็นสบายเหมือนอยู่ในห้องแอร์นะคะความรักรูปแบบนี้แหละที่คุณต้องการนะคะคุณกำลังมองหาความรักใหม่ความสัมพันธ์ใหม่นะหรือว่าต้องการที่จะมองหาคนคนนั้นนะคะคนรักของคุณคนใหม่เนี่ยนะคุณกำลังเหมือนกับว่า ออกมาจากความรู้สึกเดิมๆความผิดหวังเดิมๆหรือว่ากำลังที่จะ move on บางคนบางท่านคืออกหักมาโสดเพราะว่าอกหักแล้วก็มองหาคนใหม่ นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าคุณจะเจอไหมเนี่ยบางคนบางท่านคือแบบว่าอาจจะอกหักโสดเพราะว่าเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่มองหาความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงเหมือนเดิมความรักความสัมพันธ์ที่มันสร้างครอบครัวไปด้วยกันความรักความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขนะคุณกำลังมองหาหรือว่ากำลังเฝ้ามองคนคนนั้นคนที่คุณ อยากได้อยากเจอนะคะต้องการความรักหรือว่าต้องการคนรักที่มันเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขนะคะซึ่งบางคนบางท่านก็อาจจะเหมือนกับว่าเจอแล้วแต่กำลังดูอยู่กำลังมองดูคนคนนี้อยู่ด้วยก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะที่ทำให้คุณเหมือนกับว่าดูเขาไปเรื่อยๆแต่ยังไม่มีการที่อยาก take action หรือว่าคนคนนี้ยังไม่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะคะซึ่งมันเหมือนกับบางคนบางท่านก็อาจจะรอคอยคนเก่าด้วยก็ได้นะคะโสดเพราะว่ารอคอยคนเก่าเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่า อารมณ์ของคนที่โสดเพราะว่ารอคอยคนเก่าความสัมพันธ์เก่ามันอาจจะดูนานมันอาจจะดูเศร้าหมองมันอาจจะดูเหมือนกับว่าทุกข์ใจกว่า คนโสดที่ อกหักมาเพราะว่าความรักนะคะไม่สมบูรณ์แบบด้วยก็ได้เนาะนะคะคือในกรณีสุดท้ายคือโสดเพราะว่าเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะดูหนักอาจจะดูเศร้าหมองเพราะว่าพลังงานของคนเก่าอาจจะไม่กลับมาด้วยก็ได้ นะคะก็แยกให้ออกเนาะนะคะก็เป็นแนวทางให้นะคะเพราะว่าตัวคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยพลังงานยังดูเหมือนกับว่ายังหาทางออกไม่ได้ยัง move on ไม่ได้นะยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะคะเรามาดูนะคะว่า ในช่วงของ ปลายปีเนี่ยนะคะ จะมีโอกาสนะคะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะให้กับคนที่เกิดในวันพุธหรือไม่คุณก็ยังรอคอยอยู่นะคุณก็ยังส่องยังเหมือนกับว่า ชะเง้อชะแง้นะคะเบิ่งตาแลดูอยู่นะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ที่คุณต้องการเนี่ยมันอาจจะดูขัดแย้งนะกับความรู้สึกของคุณขัดแย้งกับวัฒนธรรมการใช้ชีวิตขัดแย้งกับ การทำงานหรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะสังคมของคุณไม่ยินยอมนะว่าความรักที่คุณชอบความรักที่คุณต้องการหรือว่าคนที่คุณชอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกตาต้องใจกับญาติผู้ใหญ่ของคุณครอบครัวของคุณเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันนะคะอยู่คนละที่นะคะอยู่คนละจังหวัดหรือว่าคุณและเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่มันเหมือนกับว่า มันมีความที่แบบว่าไม่ถูกต้องเพราะว่าไม่ถูกใจกับญาติผู้ใหญ่ของคุณด้วยก็ได้แต่มันถูกใจคุณไงนะคะแต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้ชัดเจนยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนยังไม่พร้อมที่จะ take action นะคะหรือว่าไปบอกไปจีบไป สื่อสารกับคนคนนี้แต่อาจจะเก็บความรู้สึกว่าชอบผู้หญิงผู้ชายคนนี้หรือว่าชอบความสัมพันธ์ใหม่กับคนคนนี้ยังเก็บไว้ในใจอยู่นะคะมันเหมือนกับว่าตัวคุณรอการปลดปล่อยนะคะรอการเริ่มต้นนะคะรอการที่จะ take action รอการที่แบบว่าให้มั่นใจก่อนนะว่าคนคนนี้หรือว่าขอให้คุณมั่นใจว่า ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะสร้างความมั่นคงรอคอยผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะมาอยู่ด้วยกันมาเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ สร้างครอบครัวไปด้วยกันแต่ถ้าเป็นผู้หญิง รอคอยผู้ชายคนนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณอะรอคอยอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองแล้วก็รอเหมือนกับว่าผู้ชายคนนั้นนะ take action มาหาคุณนะแต่มันอาจจะเหมือนกับว่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะรอช้าหน่อยนะเพราะว่าอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคนทางไกลแล้วก็ กว่าผู้ชายเขาจะตัดสินใจที่แบบว่า take action มาหาคุณมันเหมือนกับว่าตัวเขาลังเลนะคะเพราะว่าเขาจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่า มันพัฒนากันไปไม่ได้หรอกนะคะแต่มันมีความรู้สึกที่อยากจะสานสัมพันธ์กันคบคุยกันนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ รอคอยเนื้อคู่รอคอยการเรียนรู้รอคอยการติดต่อพูดคุยสื่อสารนะคะเพื่อที่จะทำให้มันเหมือนกับความรักอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนนะคะแต่มันเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างรอนะคะ ก็เป็นแนวทางให้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางในเรื่องราวของความรักแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของไพ่แนะนำอะไรนะคะเพิ่มเติมในเรื่องของ การใช้ชีวิตหรือว่าความรักเนาะ สำหรับคนที่รอคอยความรักความสัมพันธ์นะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุคคลนะคะผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคนนี้มีฐานะนะคะ ความมั่นคงในชีวิตการเงินการงานแล้วก็พร้อมจะสื่อสารพร้อมที่จะพูดคุยพร้อมที่จะขยับขยายความรักความสัมพันธ์กับคนที่เกิดในวันพุธนะคะแต่ว่าอาจจะอยู่ที่คุณด้วยก็ได้นะว่าคุณจะเหมือนกับว่าพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือว่า พูดคุยกับคนคนนี้หรือเปล่านั่นมันเหมือนกับว่าตัวคุณอะได้ไปโฟกัสในชีวิตของคุณนะคะคุณมีความคิด ในเรื่องของ ทัศนคตินะคะหรือว่ามีการโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณมีสเปคของตัวเอง นะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณอะ เป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็มีหลักการในการใช้ชีวิตด้วยความรักครั้งนี้มันอาจจะเหมือนกับว่าช่วงแรกๆเป็นการพูดคุยกันเป็นการเรียนรู้กันเป็นการรู้จักกันแต่ณช่วงเวลาหนึ่งนะคะพอถึงเวลาที่จะ ตกลงปรงใจหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมันเหมือนกับว่าช่วงบั้นปลายของการคบกันคุยกันมันอาจจะมีการแตกแยกหรือว่ามีการที่แบบว่าไปกันต่อไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะมาในเรื่องของการใช้หลักการการใช้เหตุผลในเรื่องของการ ใช้ชีวิตนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดนะคะพอที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ยมันเหมือนกับว่า ฝ่ายหนึ่งจะต้องย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยย้ายที่ทำงานมาอยู่ร่วมกันมันเหมือนกับว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันอาจจะถึงช่วงเวลาที่คุณสองคนนะคะแยกทางกัน เพราะว่าความแตกต่างด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความคิดเห็น หรือว่าความรู้สึกนะคะ แต่ช่วงแรก ๆ คือคุยกันแล้วมันมีความสุขนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ก็มันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองก็โฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิตก่อนนะคะ เป็นหลักเนาะนะคะ ก็เป็นแนวทางให้เป็นการนำทางให้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ